อ่ะสวัสดีครับร้าน B Racing นะครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสามครับ อืมมีเพิ่มอีกนิดนึงครับซื้อร้านไหนถามร้านนั้นนะจ๊ะ เออจะได้พูดให้ทุกคลิปไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องมาถามกันในแชทปะโถเลยแม่ใจถึงก็น่าดูไปซื้อร้านอื่นแล้วมาถามร้านผม อ้าว ZX สีแดงครับ อ่าเสียบเครื่องก่อนติดเครื่อง run-in ก่อนครับคันดำเดี๋ยวรอคันแดงลงก็เดี๋ยวคันดำก็เสียบเครื่องบ้างครับมาเมื่อวานกันก็เนี่ยนะครับ ทำวันนี้ประกอบวันนี้ครับแล้วก็ติดเครื่องวันนี้เลยอ่าฮะอ่าเราดูคันแดงครับ อันนี้เดี๋ยวรอไล่ข้างนะครับอันนี้คือใส่ติดเครื่อง run-in ก่อน อ่า สตาร์ทติดสตาร์ทติดง่ายแน่นอนสาบานเลยจริงๆ เรื่องควันไม่ต้องพูดถึง มันมีเขม่าค้างท่อมาด้วยนะครับ โอ้โหเป็นไง เหี้ยอะไรเนี่ย อือหือ ก็อือหือ เดี๋ยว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  อยู่กันไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้วจะถ้าหนูช่างหนูขอโทษครับ ได้แล้วกู ควันมันเยอะไปนะบางทีเราคิดว่าจะมีนิดหน่อย อ่ะ เครื่องเดี๋ยวต้องติดเครื่อง run-in ครับเพื่อไล่เขม่าท่อเนี่ยแหละท่อนี้น่าจะ สะสม auto lube มานานครับประมาณนั้นอืมประมาณนั้นนะก็คือ ZX สีแดงเนี่ยจะเดิมเป็นลูกสี่สี่ครับอันนี้ทำมาฟิตเครื่องใหม่เป็นเล็กลงกว่าเดิม เป็นน่าจะเป็นสี่สิบสองนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะประมาณนั้นครับก็ ติดเครื่อง run-in ให้เข็นลงมาเลยดีกว่าเอาลงไปจอดตรงนี้ก่อน run-in ไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวคันดำก็ต่อคิวครับ คันดำเป็นเดิมครับ คันดำเป็นเดิมเป็นลูกเดิมไซส์เจ็ดสิบห้าอ่าฮะ นี่ครับ นี่ก็ได้ข้างหลังก็ได้ เจ้าแดงครับ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้นะครับอ่าครับนักสู้เลยครับ ควันขนาดนี้ ก็ต้อง run-in ก่อนครับนี่ยังคันเร่งยังไม่ต้องบิดนะครับเพราะว่า ถ้าบิดก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับก็เดี๋ยวระบบไฟเดี๋ยวจะเช็คให้เนี่ยไฟหน้าไฟหลังไม่ติดตามที่เจ้าของบอกนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวติดนะ แต่ไม่ได้ต่ออ๋อไม่ได้ใส่แบตโอเค ก็เดี๋ยวเช็คเรื่องระบบไฟให้ครับ อะไรให้เออดีนะไฟหน้าเลี้ยวเหลืองไฟหลังเลี้ยวฟ้าครับอ๋อไงซิงซิงนิดนึงซิงซิงนิดนึง อ่า ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับวันนี้ขอเรื่องเครื่องยนต์ก่อนนะ เครื่องยนต์เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดครับ อ่าไล่ข้างมีความเร็วนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยติดไม้ติดมือกันไปแล้วก็ไฟหน้าไฟหลังครับแล้วก็ระบบไฟระบบทุกอย่างที่ให้แก้ไขนะครับก็ เอาคันแดงก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อย ลงคลิปคันดำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะให้ดูว่ามันประมาณเนี้ย ก็ติดเครื่องง่ายนะครับเดี๋ยวลองอันดับให้ดูทีหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้ต่อแบบสตาร์ทมือนะ เพราะว่าทำใหม่ๆเนี่ยสตาร์ทเท้ามันจะชัวร์กว่าครับ ลูกมันยังฟิตอยู่ เนี่ยครับ สตาร์ททีเดียวติดสบายๆ สบายใจเจ้าของ เนี่ยเดินไม่ค่อยเรียบเลยเว้ย โอ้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 ย ก็ไขควงจูนหรือเปล่า โอ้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 ยแต่ควันนะมันเยอะจริงๆนะ ดูดิ อุ้ยอย่างนี้แม่งไปขี่ไม่ได้หรอกบอกเลย โอ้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 เป็นไงเป็นไงเจ๊กูเป็นไง โอ้โหเป็นไง นี่ เดี๋ยวเจ๊กูก็ด่าไปเข้าร้านไปเข้าร้านเขาอีกนี่ อืมเจ๊กูบอกไอ้สัตว์พวกมึงเล่นอะไรกันกันเนี่ย โอ้ยไงยิ่งบิดยิ่งมัน เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมก็โดนเจ๊เล่น โอ้โห ดีนะลูกค้าไม่มีแล้วนะครับจะปิดร้านแล้วครับ โอ้ยคันนี้เนี่ยเป็นคันยอดฮิต ขวัญใจนักสู้จริงควันโคตรเยอะ มันมาจากท่อด้วยแหละ ออโต้ลูปลงท่อเยอะเผาไหม้ไม่หมดมันก็ท่อมันก็คายควันออกมาครับ ก็ประมาณนี้ครับ ควันเยอะๆหน่อยครับเปลี่ยนท่อน่าจะจบครับ เรื่องควันนะ <laughs> เดี๋ยวต้องลอง run-in ดูก่อนน่าจะดีขึ้นครับโอเคเท่านี้แหละครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมนะครับซื้อร้านไหนถามร้านนั้นครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ